เชดช่วงนี้อัปเดตบ่อยแบบบ่อยเกิน อัปเดตบ่อยไม่ว่านะฮะ ขออย่างเดียวอย่าบั๊กเยอะก็พอนะครับ ไหนมาดูข้อมูลอัปเดตในวันนี้สิ นี่ระบบ Playtime Reward แล้วก็มีตัวละครมาใหม่ด้วย โอ้ มี Godly ใหม่ด้วยนะ Eternal Clock Titan เอาว่ะ ช่วงนี้อัปเดตรัว รัวจนแบบเป็นห่วงเรื่องบั๊กอ่ะ มันบั๊กเยอะมาก Toilet Man ตัว Exclusive ตัวใหม่ Titan Meatball Man buff ใหม่ Partner Launcher เออว่ะ อัปเดตเยอะนะ อุ๊ย โมเดลตัวละครลืมเปลี่ยน <laughs> ไปเล่นบาง map นะฮะ ใช้ไอตัวตัวสูงไม่ได้เนาะ มันเป็น สาม ดี ก็ต้องเป็นตัวนี้แทน อันนี้เป็น Playtime Reward นะครับ ก็คือเหมือนกับเราล็อกอิน เวลากี่นาทีกี่นาทีเนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ก็จะมี Activity Crate ด้วยก็คือกล่องที่แบบได้ Godly ตัวใหม่นะฮะ เออว่ะ เป็นการอัปเดตที่แบบดูดีขึ้นนะครับ แต่ขออย่างเดียวเลย อย่าบั๊กเยอะ <laughs> บั๊กพี่แกเยอะมากเลยอะอันนี้ก็ Daily Reward นะฮะ ทุกๆ สิบ วันเนาะจะได้ตัวละคร วันที่ สิบ วันที่ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะครับ ก็อย่าลืมมาล็อกอินทิ้งไว้นะฮะ เป็นการอัปเดตที่เรียกว่ายังไงอะจริง ๆ ระบบเนี่ยมันควรมีแต่แรกแล้วเว้ย แต่เพิ่งจะมามีตอนที่แบบเกมเปิดมา น่าจะเกือบปีแล้วปะถือว่าผิดคาด แล้วก็ตัวละคร Exclusive ใหม่นะครับ Toilet Man ทำไมโมเดลมันดูกระโปกขนาดนั้นวะ Toilet Man ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะฮะ เป็นสาย เอ โอ อี แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่วีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ซึ่งแม่งโคตรเยอะเลย ในส่วนของตู้ summon ธรรมดาก็น่าจะยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่ก็ขอรีวิวง่ายๆก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวจะขอมารีวิวเจ้าตัว Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้ออย่าง Toilet Man ก่อนละกันนะครับ คือโมเดลมันดูสิ้นคิดมากเลยนะ Toilet Man นะ <laughs> โคตรแปลกเลย ไอ้กล่อง Activity Case เนี่ยก็จะเป็นกล่องที่แค่ล็อกอินทิ้งไว้หรือทำอะไรก็ได้ในเกมใช่ไหม แล้วก็มารับตลอดเวลา อันนี้แหละจะเป็นตัวละครที่มาใหม่อีก สอง ตัวเนาะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งจะเป็น Godly rate ออกโคตรน้อยเลย มันจะเป็นกล่องฟรีจาก Playtime Reward ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมล็อกอินทิ้งไว้แล้วก็มารับของตลอดเวลานะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักกล่องหนึ่งแล้วกัน เพราะมีแค่กล่องเดียวด้วยแหละ อ่ะ ก็ได้เป็นเจ้าตัวกา Speaker Man นะครับ เป็นเกรด Legendary โอ้ status เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าได้เจ้า Godly ตัวใหม่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวในคลิปเดียวไปเลยละกันนะครับ เพราะว่าถ้าแยกรีวิวก็จะแปลกๆปะมันแค่ตัวเดียวเอง อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอทำการไปหาซื้อเจ้า Toilet Man ก่อนละกันนะครับ เพราะราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ย พี่ว่าถ้าใช้ gem ซื้อน่าจะถูกกว่าเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย คนไทย อู้ <laughs> ผมเพิ่งโดนบิดมาครับพี่ อ่า ถ้าโดนบิดไม่ให้ตัวหรอกนะ งก จะให้แค่คนไม่โดนบิดนะ โอเค พี่ก็ไปสอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงนะ โมเดลแม่งสิ้นคิดมากเลยเว้ย แล้วมีคนซื้อไป เจ็ดพัน กว่าตัวด้วยนะ ดี พี เอส แสนสอง เอ๊ะมันมันจะดีหรือเปล่านะตัวเนี้ย มันมันแบบเหมือนเอาแค่ไอตัวส้วมโง่ๆอ่ะตัว uncommon เอ้ย ตัวธรรมดา common อ่ะมาเพิ่มขาให้มันเว้ย ขัดใจว่ะ แต่ก็ซื้อไปแล้วด้วย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอจัดทีมไปลง Endless ละกันนะครับ อยากรู้ว่าตัวเนี้ยจะไปได้ไกลสุดกี่ wave เนาะ ก็เดี๋ยวพี่จะขอจัดทีมแบบเดิมทุกครั้งที่ลง Endless เลยละกันนะฮะ ก็เอาแอตโตเอาไททันแฟนแมนมานะฮะ ในการช่วย slow ช่วยในการผลักเนาะ ถึงแม้ว่ากดคูณสองจะ bug ก็ตาม เออ แล้วก็ไททันมีดบอลแมนเนี่ยมีการปรับใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองไว้คลิปอื่นแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่า buff มายังไงบ้างเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลง Endless กันเลยแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนไปเริ่มคลิปก็เหมือนเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ คนละทีก็ยังดี และขอฝากร้านซื้อตัวละครไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beat Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น มาสูตรเดิมสไตล์เดิม Titan Fan Man แบกไปก่อนยาวๆนะครับ สำหรับเจ้า Toilet Man เนี่ยเลเวลแรกใช้เงินในการลงถึง สองพัน เลย มีวงโจมตี สอง วง พี่คิดว่าวงนอกเนี่ยเป็นเป้าหมายเดี่ยว และวงในเป็น เอ โอ อี นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เลเวลหนึ่งนะครับ damage แปดพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ บอกเลยนะ ตั้งแต่รีวิวตัวละคร Exclusive มา พี่เกลียดตัวนี้สุดเลย <laughs> มันเหมือนโถส้วมโง่ๆตัวเดียวที่เพิ่มขามา เลเวลสอง damage หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ระยะ ห้าสิบ cooldown หนึ่งวิ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ในการขึ้นเลเวลสาม อืม ประเด็นคือ อัพเลเวลแล้วโมเดลตัวละครไม่เปลี่ยนด้วยนะ น่าเกลียดจัดเลย อ่ะ เลเวลสามต่อเลยนะครับ เลเวลสาม damage เป็น หกหมื่น นะฮะ ระยะ ห้าสิบห้า cooldown หนึ่งวิ ใช้เงิน สองหมื่นแปดพัน ในการขึ้นเลเวลสี่นะครับ เอ๊ะ ไม่คิดจะเปลี่ยนโมเดลตัวละครหน่อยเหรอ เลเวลสี่นะครับ damage หนึ่งแสนสองหมื่น ระยะ หกสิบ cooldown หนึ่งวินาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาสังเกตวง damage ดีกว่า เท่าที่พี่ลองดูคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่า วง เอ โอ อี น่าจะไม่แรงมากนะ วงเป้าหมายเดี่ยวน่าจะแรงกว่าหลายเท่าเลย เออ พี่ไปเจอข้อมูลตัวละครนี้มาเว้ย ไม่ดิ ต้องบอกว่า update log มันมีเขียนอยู่นะครับ อ่ะ อ้าว ตัวนี้การ stun ศูนย์ครั้ง โอเย่แล้ว <laughs> อันนี้คือเย่แล้วนะ นี่ในข้อมูล update log นะครับเขาเขียนไว้ว่า เจ้า Toilet Man นะครับไม่ชอบพวกเหล่า Toilet เลย เพราะว่าเจ้าพวก Toilet เนี่ยมันทำให้ Toilet Man โกรธมาก ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันถูกเหล่าทวยเทพของ Skibidi Toilet เนาะเปลี่ยนให้เป็น Toilet จนกว่าจะฆ่าพวก Skibidi เนี่ยครบหนึ่งล้านตัวปะอันนี้พี่ไม่ชัวร์นะมันเขียนว่าหนึ่ง Skibidillion หนึ่ง Skibidillion เท่ากับกี่ตัววะ เอาเป็นว่ากว่าจะฆ่าครบเนี่ยถึงจะกลับเป็นคนเหมือนเดิมนะครับ เชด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 มีประวัติความเป็นมาซะด้วย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอทำการวางตัวละครเรียงๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพอได้ buff เนี่ยจะ damage และ cooldown และระยะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค wave ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ damage เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ระยะ หกสิบเก้า cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวิอยู่ที่วิละ สองแสน นะฮะ สองแสน เชี่ยโคตรเยอะ เยอะมาก แต่ประเด็นคือไอ้ที่มันแรงเนี่ย เป็นวงในหรือวงนอกเว้ย แต่เท่าที่พี่สังเกตมาสักแป๊บหนึ่งอ่ะ พี่ว่าวงนอกอะแรง ไม่ดิ ต้องเรียกว่าตอนที่มันอยู่ข้างในมันโดนสองวงเว้ย หมายถึงว่าไอ้วงที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยมันแรงกว่าวงที่เป็น เอ โอ อี นะครับ แต่จากใจเลยนะ จากใจพี่เลย พี่เกลียดโมเดลตัวละครมันมากเลยเว้ย <laughs> คือมันแบบ มันแบบ มันเหมือนทำลวกๆอ่ะ เอาตัวละครโง่ๆอย่าง common ธรรมดาที่เป็น toilet ใช่ไหม มาเปลี่ยนหน้าเพิ่มขาก็ได้ตัวนี้แล้วเว้ย แล้วก็ขายราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่ก็นะ เอาเหอะ ถือว่ามารีวิวแล้วกันนะครับ ถึงแม้จะเกลียดโมเดลก็ตาม แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ พี่รู้สึกว่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ย มันไม่ได้มีการเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครเลย ถ้าเทียบกับ Exclusive ตัวอื่นเนี่ย ที่ไม่ว่าจะเป็นถูกกว่าหรือแพงกว่า หรือเป็นตัวเก่าๆกว่า เวลาอัปเดต อัพตัวละครใช่ไหม มันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ หรือว่าพี่ดูดีไซน์มันไม่ออกวะ เอาเป็นว่าคิดซะว่าเป็นตัวมีมแล้วกัน <laughs> เนาะ ไหนๆก็มาแปลกขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวลองขอทำการข้ามไป wave หลังๆเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าพอวางครบทุกตัวเนี่ย damage มันจะแรงขนาดไหนนะครับ อ่ะ พี่ตัดมาที่ wave หนึ่งร้อยเลย คือเท่าที่สังเกตนะ ถ้าเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ย damage มันเถื่อนมาก ดูดิ แม่งลดเร็วแบบโคตรเร็วเลยเว้ย เร็วแบบชิบหายอะ <laughs> แต่ก็ถามว่าโหดสุดไหม อันนี้พี่พูดตรงๆเลยเรื่องในการเคลียร์ wave นะครับ ไอ้วง เอ โอ อี เนี่ยมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่ไอ้ที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวอ่ะ อันนี้คือแรง แล้วก็พี่ยังไม่ชัวร์ว่าน้องมี skill เพิ่มเติมหรือเปล่าแบบติด critical หรือตีกระจายแรงขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ แต่ที่แน่ๆนะครับ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมบอสเลือดร้อยกว่าล้านเนี่ย เดินมายังไม่ทันโผล่จบข้างหน้าเลยก็คือแตกแล้ว ถือว่า damage เร็วมากเลยนะครับ ตัวเนี้ยอาจจะไปได้ไกลมากๆเลย แต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยตอนเนี้ยมาเล่นแบบ speed คูณสองนะครับ ซึ่ง wave ร้อยสิบสี่เนี่ยมันมี bug ตัวละครตัวหนึ่งอาจจะบ้านแตกตอนนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเล่นธรรมดามันจะไม่ bug ครับ แต่ว่าถ้าสมมติเนี่ย อันนี้พี่กด speed คูณสองมาใช่ไหม ร้อยสิบสี่ มันจะมีตัวจรวดเนาะที่มันติด bug อยู่ คิดว่าน่าจะไปแตก wave นั้นแหละ <laughs> น่าจะนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอทำการข้ามไปที่ wave ร้อยสิบเลยแล้วกันนะครับ ดู เดี๋ยวดูเลือดบอส บอส Pumpkin มั้งถ้าจะไม่ผิด เออ น่าจะใช่ wave ร้อยสิบจะเป็นบอส Pumpkin Mutant นะครับ เดี๋ยวดูเลือดบอส พี่ว่าไหลเป็นน้ำอะแรงมาก ถึงแม้โมเดลตัวละครจะแบบดูสิ้นคิดไปหน่อยก็ตาม แต่เรื่อง damage ก็ก็ก็แรงจริงนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าสมมติเทียบพี่ยังให้เจ้า Hammer Hammer Pencil น่าจะดีกว่านะ อ่ะดูดูร้อยห้าสิบล้าน โอ้โห ไหลเป็นน้ำนี่ขนาดยังไม่โดนวงเป้าหมายเดี่ยวเนี่ย โดนวง เอ โอ อี อันนี้คือโดนเป้าหมายเดี่ยวแล้ว โอ้โห จุกจักจุกจักจุกจัก <laughs> เดินออกมาแค่เนี้ยหายไป หกสิบเจ็ดสิบ ล้าน เจ้าก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถ้าสมมติหาซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ห้าพัน gem นะฮะ ก็ลองดูนะครับว่าน้องน่าซื้อหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวถ้าเป็นพี่พี่จะไม่ซื้อเว้ย แต่ว่าพี่ต้องเอามารีวิวนะฮะ ก็ wave ร้อยสิบสรุปบอสมาแค่ถึงหน้า Titan Fan Man ก็แตกเรียบร้อย แปลว่า ร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวตายเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการปล่อยแตกเลยแล้วกันนะครับ นั่นไง เป๊ะว่าแล้ว wave ร้อยสิบสี่ต้องแตก คือ ร้อยสิบสี่ เนี่ยมันจะมีตัว bug อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าเอาตัวละครดีๆมามันผ่านได้เว้ย แต่ถ้าสมมติเอาตัวละครอย่างเงี้ยมาแม่งผ่านไม่ไหว <laughs> เอาเป็นว่าไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ